สวัสดีครับ ความบางตอนจากพระไตรปิฎก พระสุตตตันตปิฎก ขุททกนิกาย จุลนิเทศ ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่ม 30 พิมพ์เนื่องในมหามงคลสมัย ฉลองสิริราชสมบัติ 50 ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ 9 เมื่อพุทธศักราช 2539 บรรยายครั้งที่ 45 เรื่อง ว่าด้วยนรก ชัยวัฒน์ศรีแก้วให้เสียงอ่าน ว่าด้วยนรก คำว่าทุกข์นี้ย่อมเป็นไป อธิบายว่า คนบางคนในโลกนี้ ประพฤติทุจริตทางกาย ประพฤติทุจริตทางวาจา ประพฤติทุจริตทางใจ ฆ่าสัตว์บ้าง ลักทรัพย์บ้าง ตัดช่องย่องเบาบ้าง ขโมยยกค้าวบ้าง ปล้นบ้านบ้าง ดักจี้ในทางเปลี่ยวบ้าง ละเมิดภรรยาของผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง พวกราชบุรุษจับบุคคลนั้นได้ จึงทูลแสดงแก่พระราชาว่า ขอเดชะผู้นี้เป็นโจรประพฤติชั่ว ขอจงทรงลงอาญาตามที่ทรงพระราชประสงค์แก่บุคคลนี้เถิด พระราชาย่อมทรงบริภาษบุคคลนั้น เพราะการบริภาษเป็นปัจจัย เขาย่อมเสวยทุกข์โทมนัสบ้าง ความกลัวทุกข์และโทมนัสนี้ของเขาเกิดจากอะไร ความกลัวนี้เกิดแก่เขา เพราะความรักเป็นปัจจัย เพราะความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย เพราะราคะเป็นปัจจัย เพราะความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย พระราชาไม่ทรงพอพระทัยแม้เพียงเท่านั้น ทรงให้จองจำบุคคลนั้นด้วยเครื่องจองจำคือคาบ้าง เครื่องจองจำคือเชือกบ้าง เครื่องจองจำคือโซ่ตรวนบ้าง เครื่องจองจำคือหวายบ้าง เครื่องจองจำคือเถาวัลย์บ้าง เครื่องจองจำคือคุกบ้าง เครื่องจองจำคือเรือนจำบ้าง เครื่องจองจำคือหมู่บ้านบ้าง เครื่องจองจำคือนิคมบ้าง เครื่องจองจำคือเมืองบ้าง เครื่องจองจำคือรัฐบ้าง เครื่องจองจำคือชนบทบ้าง โดยที่สุดทรงมีพระราชโองการว่า พวกมันออกไปจากที่นี่ไม่ได้ บุคคลนั้นย่อมเสวยทุกข์และโทมนัส เพราะถูกจองจำเป็นปัจจัยบ้าง ความกลัวทุกข์และโทมนัสของเขานี้เกิดมาจากอะไร ความกลัวนี้เกิดแก่เขา เพราะความรักเป็นปัจจัย เพราะความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย เพราะราคะเป็นปัจจัย และเพราะความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย พระราชาไม่ทรงพอพระทัยแม้เพียงเท่านั้น ทรงให้ปรับทรัพย์ของเขา100บ้าง 1,000 บ้าง 100,000 บ้าง บุคคลนั้นก็เสวยทุกข์และโทมนัส เพราะการหมดเปลืองทรัพย์เป็นปัจจัย ความกลัวทุกข์และโทมนัสของเขานี้เกิดมาจากอะไร ความกลัวนี้เกิดแก่เขา เพราะความรักเป็นปัจจัย เพราะความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย เพราะราคะเป็นปัจจัย และเพราะความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย พระราชาไม่ทรงพอพระทัยเพียงเท่านั้น ทรงรับสั่งให้จับเขาลงอาญาด้วยประการต่างๆ คือให้เฆี่ยนด้วยแส้บ้าง ให้เฆี่ยนด้วยหวายบ้าง ให้ตีด้วยไม้พลองบ้าง ตัดมือบ้าง ตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือและเท้าบ้าง ตัดใบหูบ้าง ตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งใบหูและจมูกบ้าง วางก้อนเหล็กแดงบนศีรษะบ้าง ถลกหนังศีรษะแล้วขัดให้ขาวเหมือนสังบ้าง เอาไฟยัดปาก จนเลือดไหลเหมือนปากราหูบ้าง เอาผ้าพันตัวราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาบ้าง พันมือแล้วจุดไฟต่างคบบ้าง ถลกหนังตั้งแต่คอถึงข้อเท้าให้ลุกเดินเหยียบหนังจนล้มลงบ้าง ถลกหนังตั้งแต่คอถึงบั้นเอว ทำให้มองดูเหมือนนุ่งผ้าคากรองบ้าง สวมปลอกเหล็กที่ข้อศอก และเข่า แล้วเสียบเหลาทั้งห้าทิศเอาไฟเผาบ้าง ใช้เบ็ดเกี่ยวหนังเนื้อเอ็นออกมาบ้าง เฉือนเนื้อออกเป็นแว่นๆเหมือนเหรียญกระสาบบ้าง เฉือนหนังเนื้อเอ็นออกเหลือไว้แต่กระดูกบ้าง ใช้เหลาแทงช่องหูให้ทะลุถึงกันบ้าง เสียบให้ติดดินแล้วจับเขาหมุนได้รอบบ้าง ทุบกระดูกให้แหลกแล้วถลกหนัง ออกเหลือไว้แต่กองเนื้อเหมือนตั่งใบไม้บ้าง รดตัวด้วยน้ำมันที่กำลังเดือดพล่านบ้าง ให้สุนัขกัดกินจนเหลือแต่กระดูกบ้าง ให้นอนบนเหลาทั้งเป็นบ้าง เอาดาบตัดศีรษะบ้าง บุคคลนั้นย่อมเสวยทุกข์และโทมนัส เพราะการลงโทษเป็นปัจจัย ความกลัวทุกข์และโทมนัสของเขานี้เกิดมาจากอะไร ความกลัวนี้เกิดแก่เขา เพราะความรักเป็นปัจจัย เพราะความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย เพราะราคะเป็นปัจจัย เพราะความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย หลังจากตายแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติวินิบาตนรก เพราะกรรมของตน พวกนายนิรยบาลก็ลงโทษ มีการจองจำ5อย่างคือ 1. เอาเหลาเหล็กร้อนตรึงที่มือขวา 2. เอาเหลาเหล็กร้อนตรึงที่มือซ้าย 3. เอาเหลาเหล็กร้อนตรึงที่เท้าขวา 4. เอาเหลาเหล็กร้อนตรึงที่เท้าซ้าย 5. เอาเหลาเหล็กร้อนตรึงที่กลางอก เขาเสวยทุกขเวทนาอย่างเผ็ดร้อนในนรกนั้น แต่ยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่หมดสิ้นไป ความกลัวทุกข์และโทมนัสของเขานี้เกิดมาจากอะไร ความกลัวนี้เกิดแก่เขา เพราะความรักเป็นปัจจัย เพราะความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย เพราะราคะเป็นปัจจัย และเพราะความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย พวกนายนิรยบาลให้เขานอนลงแล้วถากด้วยผึ่ง พวกนายนิรยบาลจับเขาเอาเท้าขึ้น เอาศีรษะลง เอามีดเฉือน พวกนายนิรยบาลจับเขาเทียมรถเล่นกลับไปกลับมาบนพื้นอันร้อนลุกเป็นเปลวโชติช่วง พวกนายนิรยบาลบังคับเขาขึ้นลงภูเขาถ่านเพลิงลูกใหญ่ที่ไฟลุกโชนโชติช่วงบ้าง พวกนายนิรยบาลจับเขาเอาเท้าขึ้น เอาศีรษะทุ่มลงในโลหะกุมพีอันร้อนแดง ลุกเป็นแสงไฟโชติช่วง เขาถูกต้มเดือดจนตัวพองในโลหะกุมพีนั้น บางคราวลอยขึ้น บางครั้งจมลง บางครั้งลอยขวาง เขาเสวยทุกขเวทนา กล้าอย่างหนักเผ็ดร้อนในโลหะกุมพีอันร้อนแดงนั้น แต่ยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่หมดสิ้นไป ความกลัวทุกข์และโทมนัสของเขานี้เกิดมาจากอะไร ความกลัวนี้เกิดแก่เขา เพราะความรักเป็นปัจจัย เพราะความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย เพราะราคะเป็นปัจจัย เพราะความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินเป็นปัจจัย ว่าด้วยนรก พวกนายนิรยบาล จึงทุ่มเขาลงในมหานรก ก็มหานรกนั้น มีสี่มุมสี่ประตู แบ่งออกเป็นส่วน มีกำแพงเหล็กล้อมรอบ ครอบด้วยฝาเหล็ก มหานรกนั้นมีพื้นเป็นเหล็ก ลุกโชนโชติช่วง แผ่ไปไกลด้านละ100 โยชน์ตั้งอยู่ทุกเมื่อ มหานรกอันน่าสยดสยองแผดเผาสัตว์ให้มีทุกข์ร้ายแรง มีเปลวไฟเข้าใกล้ได้ยาก น่าขนลุก น่าพรั่นพรึง น่ากลัว น่าเป็นทุกข์ มีกองไฟลุกขึ้นจากผนังด้านตะวันออก แผดเผาสัตว์ผู้มีบาปกรรมไปจรดผนังด้านตะวันตก มีกองไฟลุกขึ้นจากผนังด้านตะวันตก แผดเผาสัตว์ผู้มีบาปกรรมไปจรดผนังด้านตะวันออก มีกองไฟลุกขึ้นจากผนังด้านใต้ แผดเผาสัตว์ผู้มีบาปกรรมไปจรดผนังด้านเหนือ มีกองไฟลุกขึ้นจากผนังด้านเหนือ แผดเผาสัตว์ผู้มีบาปกรรมไปจรดผนังด้านใต้ กองไฟที่น่าสะพรึงกลัวผุดขึ้นมาจากเบื้องล่าง แผดเผาสัตว์ผู้มีบาปกรรมลุกท่วมติดหลังคา กองไฟที่น่าสะพรึงกลัวลุกขึ้นมาจากหลังคา แผดเผาสัตว์ผู้มีบาปกรรมลามลงกระทบถึงพื้น อเวจีมหานรกทั้งข้างล่างข้างบน ด้านข้างก็เหมือนกับแผ่นเหล็กที่ถูกไฟเผาลนเร่าร้อนโชติช่วงอยู่เสมอ สัตว์ทั้งหลายที่หยาบช้ามาก ทำกรรมร้ายแรงมากเสมอ เป็นผู้มีบาปกรรมโดยส่วนเดียว มอดไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกนั้นแต่ก็ยังไม่ตาย ร่างกายของสัตว์ที่อยู่ในนรกเหล่านั้น เหมือนกับไฟที่ไหม้อยู่ ขอเธอจงดูความมั่นคงของกรรมเถิด ไม่มีเถ้าและเขม่าเลย สัตว์นรกทั้งหลาย วิ่งไปทางตะวันออก จากตะวันออกนั้นก็วิ่งไปทางตะวันตก วิ่งไปทางเหนือ จากทางเหนือนั้นก็วิ่ง ไปทางด้านใต้วิ่งไปยังทิศใดทิศใด ประตูนั้นๆก็ปิดเสีย สัตว์เหล่านั้นมีความหวังจะออกไป จึงเที่ยวแสวงหาทางออกอยู่เสมอ สัตว์เหล่านั้นไม่สามารถจะออกไปจากมหานรกนั้น เพราะกรรมเป็นปัจจัย เพราะสัตว์เหล่านั้นทำกรรมชั่วร้ายไว้มาก ยังให้ผลไม่หมดสิ้น จบความบางตอนจากพระไตรปิฎก โปรดติดตามความบางตอนจากพระไตรปิฎกครั้งต่อไปใน YouTube ช่อง Deetojai Thaitai ถ้าชอบกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ